เค ต้นไม้ชุ่มฉ่ำเลยเนาะ
ใช่จ้ะ
ฝนตกครับพี่น้อง เดี๋ยวอัปเดตบ้านวันที่ 27 มิถุนา บ้านเป็นไงบ้าง
โอ
หลังเล็ก้ๆงบ100,000
อืม <laughs> ไม่เล็กนะ <laughs> หลังใหญ่มาก เอ๊ะ หลังใหญ่มาก
ดูดีๆนะลูกดูทางดีๆ สรุปหลังพี่ดิวเล็กไปเลย
อืม จริงค่ะ
เออ
หลังใหญ่ใหญ่
เห็นไหม เอาดีๆ เอานี่ไงเจ้าของบ้าน
อ่ะ
มันเป็นน้อยๆตอนแรกจะทำเล็กๆไงทุกคนมันก็เล็กเนาะไม่ได้ใหญ่มากเนาะ
อืม
เล็กๆก็ไข่อยู่คนเดียวเล็กๆ
โห แล้วเทียบกับตัวป้าไข่เล็กมาก่
นี
เลิศ
ไม่รู้ด้วยนะว่าเขามาเนี่ย ป้าไข่มาถึงมาเก็บนี่อย่างต่อ
โอ้ว่าสิมาเก็บกัน
อุ้ย โลดมากอุ้ย ทำไมบ้านป้าไข่สวยกว่าบ้านดิวอ่ะเนาะ สวย มีหน้ามาเข้ามา เดี๋ยวต้องส่องแล้วเดี๋ยวพี่ดิวส่องก่อนเร็วๆรู้ ว้าว อันนี้คือห้องโถง ห้องโถงที่ไม่ใช่โถง ห้องน้ำ
อืม
เอา อันนี้บ้านหรือ อุ้ยทำไมบ้านสวยนะเขาทำสวยนะ ทำสวยนะ ห้องน้ำสองห้อง โอ้โห
โหห้องน้ำกว้างมาก
ห้องน้ำยาวเลยเนี่ย ห้องน้ำยาวแล้วห้องนอนทุกคนไปดูห้องนอนป้าไข่ เดี๋ยว
บ่นี่ป้าเอาห้องนี้
สรุปเอาห้องใด
ห้องนี้
เอาเปลี่ยนห้องแล้วบอเป็นอย่างมันใกล้ห้องน้ำบอ
เปลี่ยนแล้ว แม่
อ๋อ
กาว่าข้างเขาไปเลยแหม
เออ
โอ้ ห้องใหญ่ อ๋อสรุปป้าไข่เปลี่ยนห้องนะครับเป็นห้องนี้ อันนี้ห้องนอนป้าไข่ เขาทำเสร็จเร็วมากนะป้าไข่เนาะ โอ้ห้องนี้ก็ใหญ่
โห
เลิศ
ใหญ่แล้วเนี่ย แค่หน้าบ้านพี่ดิวก็ใหญ่กว่าบ้านหนูแล้วอะ
สรุปห้องใด
เอาลูก
นี่จะไปห้องน้ำไง
แม่
ที่ไม่ได้ทำห้องน้ำส่วนตัวก็คือว่ามัน แบบตื่นมากับเดี๋ยวออกมา
เอา
อืม
ห้องน้ำอาบน้ำ โอ้
มันเป็นจังซี่ล่ะ
ใหญ่ไหมเล็กไหม
ใหญ่มาก
เล็กๆแฟนคลับหลายคนถามว่าบ้านหลังนี้งบเท่าไหร่100,000
โอ้โห
มีเงินสด100,000นอกนั้นกู้ <laughs>
อืม
เลิศเลิศ เลิศอ่ะ
ทำไวด้วยนะ
จริง เลิศเลิศเลิศ ตรงนี้มันจะเป็นหน้าต่างซุ้มอย่างนี้เลยกำแพงนี้ก็จะเอาออกทุกคน เอาแม่ ค่ะเป็นไงนีน่า
หลังใหญ่มาก
ไม่ใหญ่
โอ้โห
งบ 100,000
แสนเดียว
หลายคนถามว่าราคาทำบ้านหลังนี้เท่าไหร่100,000
จริงค่ะ
นอกนั้นกู้
ได้อยู่
<laughs> อันนี้ห้องโถง ไม่ดิวตกดิวพี่ดิวเดินมาดิวตกใจอ่ะบ้านหลังนี้ยาวกว่าบ้านของดิวอีกอ่ะ แต่เป็นชั้นเดียว เป็นบ้านชั้นเดียว ยกสูงฝั่งนี้เคาน์เตอร์ครัว เคาน์เตอร์ครัวจะเอาไว้ฝั่งนี
อื้ ม ใหญ่มาก
มันใหญ่ไปปะ
ใหญ่มาก
ทำได้อีก ทำอีก2ห้องก็ไม่แน่นนะเนี่ย
ใช่ ใหญ่กว่านี้ได้อีกชั้นสอง
ไม่ตอนนี้กำลังอึ้งว่าราคานี้เขาทำราคานี้ได้จริงๆหรอ
อืม
ทุกคนจริงๆนะ ราคาเนี้ยมันได้จริงๆหรอ แล้วเขาได้ทุนได้อะไรหรอ ที่รักเชื่อไหมว่าบ้านหลังเนี้ยอันนี้เบ็ดเสร็จเลยนะถ้าแฟนคลับอยากรู้ราคาเดี๋ยวให้มันเสร็จก่อนเดี๋ยวบอก ราคาถูกมาก ถูกแต่ทำได้สวย ตรงนี้ทำเป็นโถง
ใหญ่มาก
บอตั้งแต่แบบอันนี้ปลาไข่แบบตั้งแต่แบบมันขึ้นโค้งปลาไข่แบบว่า ปลาไข่งงบอกมันขึ้นใหญ่แท้
โอ้
ตอนแรกคิดว่าน้อยกว่านี่บอ
แม่มันคิดว่าน้อยกว่านี้พอขึ้นโค้งขึ้นเสาอะ
แต่พอขึ้นโค้งขึ้นเสา
อืม
อึ้ง
มันใหญ่
<laughs> นี่แหละทำให้ป้าอยู่ทุกคน ที่ทำ2ห้องก็คือห้องพี่ดิวห้องหนึ่งแต่เรียกว่าห้าแบบ ม้ากสิแบบว่า
อืม
หามานอนเล่นน้ำป่าหรือแบบว่าหาญาติพี่น้องเพิ่นม้าสิแม่กับมันนอนเล่นรับคงรับแขกกันไป โอ้โหมันเป็นน้อยเลยนี่
อืม
อันนี้คือสนามฟุตบอล
แม่
นี่นะครับอัปเดตเด้อพี่น้องนะครับอัปเดตบ้านป้านะครับหลังคาก็มาแล้ว
ขนาดพอ
เดี๋ยวรอมุงหลังคา อีกสักประมาณ3 เดือน 3 เดือนน่าจะเสร็จ
อืม
ไว้เจอกันนะครับทุกคน รักๆแม่เรียบอกว่าป้าไข่มาทุกวันเลยมาเก็บ
ใช่
เก็บของเก็บขยะเก็บอย่าง
เก็บ ของ ยา
ป๊าด
ของ
แฟนคลับ อันนั้นอ่ะบ้านดิว แล้วบ้านป้าไข่ใหญ่กว่าบ้านดิว ดิวงงมาก ถูกไหมนีน่า
จริงค่ะ
จริงเนี่ยบ้านพี่ดิวแล้วเป็นบ้าน2 ชั้นนะครับ บ้าน2 ชั้นบ้านดิวนี่บ้านป้าไข่ชั้นเดียว
ใหญ่มาก
โอ้โห My God ทุกคนรอเสร็จนะตอนเสร็จจะสวยมากเดี๋ยวจะไปถ่ายตรงหน้าบ้านให้ดูตรงนู้นเดี๋ยวพังกำแพงลงก่อนเพราะว่าตรงนู้นมันจะเป็นหน้าบ้านจะสวยมาก นะครับ
อย่างใหญ่
ก็ตอนนี้เป็นเวลาจะ2 เดือน3 เดือนแล้วไหม2 เดือน ก็ได้ขนาดนี้ก็คือว่า ช่างเก่ง นี่ถ้าเสร็จแล้วจะเป็น feel แบบนี้ แต่เอาตรงๆนะ ในรูปอะเล็ก
ใช่
ในรูปอะเล็กเพราะว่าแม่เรียกบอกว่า ลูกเขาทำผิดไซส์ผิดราคาหรือเปล่าเขาคิดราคาเพิ่มหรือเปล่า ช่างคิดราคาถูกแล้วนะครับถ้ามาเก็บเพิ่มไม่มีแล้ว สร้างเหตุถึกแล้ว นี่นะครับก็
หลังใหญ่มาก
อัปเดตล่าสุด บ้านที่ตั้งเสาในวันนั้นวันนี้ มันคือบ้านจริงๆ นะครับแต่ว่าก่อนปิดคลิปวันนี้อะ พี่เลยค่ะก่อนปิดคลิปวันนี้นะครับก็ขอบคุณลูกค้าแหละทีมไข่มุกนะครับขอบคุณลูกค้ามากเลยที่แบบว่า เห็นแล้วก็ภูมิใจเนาะ ได้ทำให้ครอบครัวไว้ นิดๆหน่อยๆก็ยังดี หาได้ก็ เสริมเติมแต่งไปนะครับ ดีอ่ะ มันจะเนาะ
ใหญ่มาก อืม
สวย บ้านชั้นหนึ่งแต่เท่ากับบ้าน2 ชั้น
จริงค่ะ
ยกสูง